อืม
อร่อยนะ
อืม
ใครจะไปคิดว่าตรงนี้จะมีร้านลับซ่อนอยู่เป็นคนแม่กลองนะแต่เพิ่งรู้จักร้านนี้
ยำสาวแม่
ทางไปมันก็จะลึกลับนิดนึง บรรยากาศร้านมันก็จะแบบบ้านๆ วิวทะเลเลยนะ ไปที่เมนูแรกกัน นี่เป็นแกงส้มไข่ปลากดเป็นพวงแล้วมันมาก
ไข่ของปรากฏว่าเล็กกว่า ปรากฏว่าเล็กกว่าปลาริวกิวอะ
เป็นพวงมากกว่าก็
เม็ด อืมรสเหมือนกันเลยนะ
รสเหมือนกันเดะ
และน้ำแกงก็คือรสจัดอร่อย
อืม
อร่อยนะ
อืมอร่อยเลย
คือมันกำลังดีแล้วก็เข้ากับไข่ปลาที่มันๆไปกันต่อค่ะ อันนี้ยำสาวแม่กลอง
ยำสาวแม่กลองมันมี
ทุกอย่างทอดแล้วก็มายำอร่อยแน่นอน
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นของทอดมือจูง
มันเป็นทะเลชุบแป้งทอดบางๆแล้วก็เอามายำ
อืมเขายำอร่อย
นี่ซาชิมิปลาโฉมงาม
อาโฉมงาม
ซาชิมิ
ไม่อยากให้ดูถูกซาชิมิปลาไทยจริงๆมันอร่อยมากนะ
ปลาสดเนาะ หวานเลยอะ
ปลาหมึกลวกจิ้ม
ชิมปลาหมึกสิ ปลาหมึกลวก อืมปลาหมึกอร่อย
ปลาหมึกสดมาก
ใครผ่านมาแม่กลองอยากกินซีฟู้ดสดๆวิวดีมาร้านนี้ได้นะคะ